ทำได้ไหม นี่ทำไม่ได้ใช่ไหม น้าอาก็ทำไม่ไหว พ่อแม่เราก็เหมือนกัน พวกกูอ้วนก็แล้วไง ดีเลวใช่ดูที่ไขมัน ผิดตรงไหน พวกฉันมีอันจะกิน ร้องพร้อมๆกัน พวกเรา ดังๆ อารมณ์หน่อยอารมณ์ ใช่ ใช่ จอยจอยสองตัวนี้มีปัญหาอะไรป่ะ ไฟกับคุณป้ามาทาตรงนั้นไหม คือผมเนี่ยอายุปูนนี้แล้วนะครับก็ เพิ่ง เคยจะเข้าฟิตเนส เพิ่งเสียตังค์ไปเข้ายิมเมื่อเดือนที่แล้วเองเนี่ย คือในชีวิตนี้ไม่เคยคิดหรอกครับว่าตัวเองแบบจะต้องมา มาจ่ายตังค์ให้เป็นสมาชิกแล้วให้จ้างเทรนเนอร์เพื่อมาบังคับเราให้วิ่งอยู่บนลู่ เดิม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 ๆพี่สามสิบนาทีเดิมเดิมๆพี่ตรงนั้นสี่สิบ ไม่มีทางอ่ะไม่มีทางคือผมแอนตี้เรื่องนี้อ่ะเวลาผมไปพวกยิมที่แบบดูมีชาติตระกูลอ่ะ มันท้อแท้มันก็ไม่อยากเล่นอยู่แล้วไปปุ๊บมึงก็เจอพวก กัมปู มึงหุ่นดีมึงเล่นมันตั้งนานแล้วไง แล้วกูนะพอใส่ชุดแบบมึงรีบๆมากูอาแปะเลย คือ มันไม่ได้อะมันท้อแท้เนอะป่ะแล้วแม่งเทรนเนอร์ก็มาให้เรายก เจ็ดแปด กิโล เจ็ดแปด กิโลแม่งตึงไหล่ปวดขาตึงมัน ข้างๆจ้ากล้ามปูสี่สิบห้ากิโล คำรามจ้าคำราม แล้วเวลามันวางลูกตุ้มอ่ะมันไม่ได้วางเบาๆมันโยนกับพื้นพึ่งสั่นสะเทือนไปทั้งยิมดึงดึงดึงจ้ะแกร่งจ้ะ กูอยากจะโยนแบบมึงมั่งกู เจ็ดกิโลป๋องแป๋งกระตุ้งปุ้งปิ้ง ไอ้ยิมที่ผมไปแถวบ้านผมนะ มันเป็นยิม ที่ทันสมัยมาตั้งแต่สมัยอยุธยา นะฮะเอางี้ดีกว่าคุณดูรูปพรีเซนเตอร์ของยิมที่ผมไปก่อนแล้วกันอยู่แถวบางกะปินะฮะคลองจันทน์มีรูป น้องผู้หญิงคนนั้นเนี่ย น่าจะเสียชีวิตไปแล้วสามครั้ง ตอนนี้เกิดใหม่เป็นชาวเคนยาอะไรสักอย่างเนี่ย การตกแต่งของยิมนี้คุณจะเห็นว่ามันประหลาดประหลาดนะฮะมันก็จะมีแบบประตูไม้ลายไทย นะเข้าไปข้างในก็จะมีฮกลกซิ่วมีพ่อปู่พ่อแก่มี มีฤาษีมีขอมมีม้าน้ำมีอะไรที่มันมั่วไปหมดในนั้นนะฮะแล้วผมก็ต้องไปที่นี่ถามว่าทำไมก็หนึ่งมันใกล้บ้านสองก็คือมันเป็นยิมคนสูงอายุคนที่ไปถ้าผู้หญิงต้องสี่สิบอัพขึ้นไปสี่สิบห้าเลยแหละผู้ชายห้าสิบขึ้นไป ก็เรียกว่าเป็นศูนย์ เหมือนเต็นท์รถเต็นท์รถมือสาม โอ้นั้นหนักไปเซียงกงเลยดีกว่า เพราะแต่ละคนมาอะไรไม่มีใครครบเลย ยิมมันอยู่ชั้นสองนะ เรียกว่าไปเนี่ยคนที่ไปต้องให้ลูกหลานดันตูดขึ้นไปสภาพไม่มีใครพร้อมเลย ผมไปที่นั่นเพราะว่าผมอยู่ที่นั่นอ่ะผมดูดีขึ้นมา กับอีกเรื่องหนึ่งเขาไม่สนใจเรื่องดาราเขาไม่รู้จัก ลู่วิ่งมีสิบหกลู่ ใช้ได้สามถ้วน สามถ้วนที่เหลือมึงไว้ตากผ้าเป็นอนุสรณ์อะไรก็ไม่รู้สามถ้วนหนึ่งในสามทีวีเสีย ก็คือวิ่งได้วิ่งได้แต่ต้องหันไปดู ทีวีอีกเลนหนึ่ง กล้ามเนื้อขาได้ กล้ามเนื้อต้นคอเหี้ยเลย อุปกรณ์ทุกอย่างถ้าไม่มีสนิมแสดงว่าเป็นของปลอมมาจากที่อื่น ล้มไปปุ๊บบาดทะยักแดกมึงได้เลย ผมเคยลงไปยืดกล้ามเนื้อกับพื้นเห็นลังปลวกอยู่ตรงขอบด้วย คือมันสุดนะฮะที่นี่มันสุดมันรวมของเก่า คนที่ไปเมื่อล่าสุดคนที่ผมไหว้เขาเขาเป็นพ่อดาราเป็นพ่อดาราแล้วก็วิ่งลู่วิ่งอยู่ วิ่งลู่วิ่งอยู่ใส่เป็นชุดสีเงินเงินเขามาประจำนะฮะคนนี้ใส่ชุดสีเงินเงินแบบเป็นชุดแบบเหมือนเรียกเหงื่อ ครอบนี้ไว้ วิ่งอยู่ ผมเห็นเป็นพ่อดาราผมก็ไปไหว้ตามมารยาทนะครับก็เออคุณ คุณพ่อครับสวัสดีครับ แกวิ่งอยู่หันมารับไหว้ฮะ หล่นลู่หัวทิ่มขาชี้ กูเกือบฆ่าพ่อเขา จากการทำความเคารพ ถ้าเขาตายมาแล้วตำรวจจะ คุณฆ่าเขาด้วยอะไรผมไหว้เขาครับ เราไม่เคยคิดว่าเราไหว้คนแล้วเขาจะกลิ้งได้ก็เหมือนพวกเราถ้าพวกเราก็วิ่งอยู่ก็เออ เออยังไงยังได้ใครจะไปนึกมาปุ๊บ ว่าเขาทำได้ทีละอย่างมึงเข้าใจไหมอะ คว่ำขมำหงายถามว่าช่วยพยุงไหมไม่ คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง เฮ้ยในยิมมันต้องแกร่ง คนที่แกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอด ข้างบนเป็นยิมข้างล่างเป็นศูนย์นวดแผนโบราณ ไม่ใช่ขั้นเทพนะขั้นเทพเจ้าดาวเหนือด้วย คือป้าที่นวดเนี่ยอายุน่าจะสี่อ่าไม่ใช่สี่ห้าสิบห้าสิบอัพขึ้นไป มีอยู่ประมาณสิบสองคนเป็นป้าที่น่าจะเกษียณมาจากที่อื่นสามครั้งแล้วมารวมตัวกันฝากผลงานการนวดครั้งสุดท้ายก่อนจะลาลับโลกไป นวดเก่งมากนวดท่าประหลาดที่คุณไม่เคยเจอไม่ว่าคุณจะเจ็บเล็กปวดน้อยมาก็ตามป้าพวกนี้ต้องปล่อยของต้องโชว์พลัง ตึงขาตึงขาตึงขาเขาจะต้องมีการแบบมีเหมือนสักกระเบือเล็กๆของเขาอะหรือไม่ก็เป็นเขี้ยวสัตว์ แงะเข้าไป กีเส้น ขูดเข้าไป นิ้วโป้เท้านิ้วชี้เราทิ่มเข้าไประหว่างกลางทิ่มดันเข้าไปทิ่มเข้าไปเจ็บบอกป้านะลูก เจ็บบอกป้านะลูก เจ็บบอกป้านะลูก เจ็บบอกกูบอกป้าไปหลายรอบแล้ว ป้าฟังกูบ้างไหมเนี่ย ชอบชอบเห็นเราร้องชอบเห็นเราหน้าตาเจ็บปวด ชอบเอาศอกลีดเข้าไปขูดลักป้าป้าเจ็บมันเป็นพังผืดมันเป็นพังผืดตรงนี้เกาะเป็นไตเป็นพังผืดเป็นไตเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นลูกหนูขูดเข้าไปผมนี่จิกเบาะจิกว่าจิกเอาหมอนมากัดมุมคืออื้อหือมึงมีเชือกโรยมาจากเพดานได้กูเหมือนคลอดลูกเลยเนี่ยแม่งเจ็บมาก ชอบโชว์พลังชอบดัดที่แบบท่าที่เราไม่ค่อยเคยเห็นเหยียบนู่นเหยียบนี่ ดัดไหมลูกไม่ดัดครับอ๋อไม่ดัดแล้วลูกไม่ดัดนอนนอนนอนคว่ำนอนคว่ำ นอนคว่ำเอามือประสานท้ายทอยไว้อืม นอนคว่ำนอนคว่ำแล้วก็ ขึ้นมาค่อมหลังเรา อ่าแอนแอนแอนตัวแอนตัวลูกแอนตัวลูกแอนตัว มองเพดานลูกมองเพดาน เออ ไม่เก่งนะลูกไม่เกรง ป้าไม่ดัดนะครับอืมอย่าเกรงสิลูกอย่าเกรงอย่าเกรงอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด เกร็งทำไมล่ะลูกเกร็งทำไมเจ็บเลยเนี่ยไม่ใช่จะเกร็งหรือไม่เกร็งคือกูไม่ดาด เนี่ยมันยอกเลยเนี่ยมามายอกยอกเอาพริกมาเนี่ยเดี๋ยวป้าลงศอกให้ไม่ต้อง ผมไปวิเคราะห์ดูเขาเป็นอะไรวะ พยายามเปลี่ยนหมอไปเจอหมอที่มันเบาๆหน่อยแม่งก็เป็นทุกคนต้องโชว์พลัง ผมไปค้นเพราะว่าป้าพวกนี้เขาชอบเขาชอบเห็นเราจิกหมอนจิกเบาะ เสียงร้องของเรา เออ เขาชอบเสียงเหล่านี้เขาคิดถึง ป้าผู้นี้ไม่ได้มีเซ็กส์มาหลายปีแล้ว ป้าคิดถึงผัวไม่น่ามาลงที่ผม ออกจากห้องนวดไปก็อันนี้ดีเลยเป็นบ่อน้ำร้อน บ่อน้ำร้อนบ่อน้ำเย็นติดกัน ก็ อันนี้คอนเทนต์นี่ดีเลยนะฮะบ่อน้ำร้อนบ่อน้ำเย็น ซาวน่าเกลือ steam ไอ้น้ำ คือ คอนเทนต์ดีมาก ถ้าไม่นับการตกแต่งกับ อุปกรณ์เสริม คือเดินเข้าไปปุ๊บจะมีเขมรคนหนึ่งดำๆแจกผ้าขนผ้าขนหนูเราเรียกผ้าขนหนูก็ก็ได้เพราะมันเคยเป็นนะฮะ คือมันมันสีเหลืองนวล อดีตชาติมันเคยสีขาวมาก่อน ต้องบอกเลยว่าเช็ดตีนยังเจ็บ ถามว่าเฮ้ยน้องมึงเขาไม่คิดจะเปลี่ยนหรือไงเนี่ยพรมทำงานอยู่ที่นี่มาสิบสองปีเร็ว ก็ก่อนมามันก็อยู่ที่นี่เร็ว ก็พี่ชายไปเถอะมันก็ก็เช็ดเร็วก็ดีเหมือนกัน เช็ดหน้านะฮะไม่ต้องห่วงเลยเรื่องสิวเสี้ยนสิวหัวดำออกมาแน่นอนพร้อมลูกตากับขนตามึงด้วย ผ้าเนี้ยมันเหมาะจะไว้ขัดไม้มากกว่านะฮะตบเสี้ยนให้มันแบบบางเบา คือบ่อเนี่ยเขาขนาดสี่คูณหกดีเลยฮะมาตรฐานญี่ปุ่นน้ำนี่สี่สิบองศาสี่สิบเอ็ด อองเซ็นญี่ปุ่นเลยแต่ กางเกงนี่มันเขาไม่ให้แก้ผ้าใช่ไหมเขาจะมีกางเกงเป็นกางเกงกีฬากองไว้กองไว้ ไซส์เดียวก็คือ เอ็กซ์ แอล นะฮะกางเกงกีฬาเนี่ยมันเคยมียางยืดมันเคยยืด มันเคยยืดแล้วมันก็หย่อน แล้วก็ยานนิดนึง ย้วย ระโยงระยาง ฉะนั้นมันจะอยู่ประมาณนี้ มันเป็นกางเกงขาสั้นที่ใส่ปุ๊บขามันจะเป็นขายาวทันที เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป้าขาด ท่านฟังแล้วแบบแหมไอ้โน้ตมึงเวอร์มึงเล่าโอเวอร์ให้มันดูขำมีรูป ถ้าคุณมองไปที่คอของผมนั่นคือเชือกเส้นเล็กๆที่เขาร้อยมาใช้แทนยาง ผมคล้องคอผมอยู่ ถ้าผมปลดมันออกกางเกงไปกองที่พื้นทันที แต่ละคนที่ไปก็ต้องดีไซน์หารูปแบบการใส่ พวกอาแปะก็จะแบบนุ่งแบบว่านุ่งไขว้ไปไขว้มาเหมือนกางเกงขาก๊วย พวกวัยรุ่นอย่างลูกน้องผมก็นุ่งอีกแบบหนึ่ง ขาไอ้ตอดนะฮะ เห็นลายสักยันต์ขามันทั้งสองข้าง อยู่ใน ขากางเกงข้างเดียวได้ ไอ้เติงดึงยืดขึ้นไปสะพายแล่ง สามตัวนี้เป้าขาดทุกตัว ผมไปเจอที่นี่แล้วผมก็ไม่อยากจะ เก็บเรื่องนี้ไว้เพียงลำพัง ผมก็ชวน ต๊อบเท่าแก่น้อยไป บอกต๊อบเฮ้ยใกล้บ้านเรามี อองเซ็นมาตรฐานญี่ปุ่น เขาขับรถสปอร์ตไปเลยอย่างเท่เลยจอดป๊าบจับเข้าไปข้างใน จับใส่กางเกงเฮ้ยงงงเออมัน เออพี่โน้ตใส่ใส่ยังไงเออเนี่ยใส่มัดอย่างนี้ละ มัดเป็นจุกๆแล้วมันมีเศษเชือกเน่าๆอยู่ก็พันอย่างนี้ เออจากรวยๆหมื่นล้านนะใส่ปุ๊บจนทันที เสร็จแล้วต๊อบก็เดินถือขอบกางเกงตัวนี้ไปที่บ่อเดินเป็นอาแปะแล้วตอนนี้เป็นอาแปะละไม่มีใครจำได้ละเดินถือไปกระโดดลงบ่อน้ำเย็นกระโดดลงไป ซึม ลงไป ขอบกางเกงขึ้นมาท่วมหัว ต๊อบพยายามว่ายหนีตายออกจากขอบกางเกงตัวเอง เละเทะฮะ เป้ามันขาดไงแล้วเวลาอยู่ในบ่อนะมันก็นะ บอกตรงนี้เลยนะฮะว่าเท่าแก่น้อยอ่ะ ไม่ได้น้อยอย่างชื่อ ส่วนสาหร่ายกรอบหรือเปล่านี่ไม่ได้ชิม ตรงข้ามกับบ่อน้ำร้อนมันก็จะเป็นซาวน่าเกลือเป็นซาวน่าเกลือก็เป็นเหมือน มีไอหินหินนั่นแหละอยู่ตรงกลางแล้วก็เป็นขอบตีสี่เหลี่ยมนั่งได้แปดคนข้างละสองสองสองเขาก็เอาเกลือนี่แหละมาโปะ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 เป็นที่นั่งนะฮะ ก็ คนก็ไปนั่งล้อมอันนี้กันแล้วส่วนมากก็จะเป็นชมรมคนใต้คนใต้ก็อยู่ที่นั่นเยอะเขาก็เข้ามาปุ๊บเขาก็ก็ขูดเกลือผมก็ไปนั่งก่อนนึกออกปะ น้องใหม่เขาก็ขูดเกลือก็เอาตีนขึ้นมาแล้วก็ลอกเกลือจากที่นั่งเอาเล็บขูดขูดแล้วก็เอามาถูถูซอกตีน ถูซอกตีนถูกันอีกคนนึงก็ขูดขูดแล้วก็มาถูงาม ก็มาถูซอกไข่ไปถูถูมันก็ถูถูไปถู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 เสร็จปุ๊บเขาก็ปัดปัด เกลือไว้ที่เดิม แล้วก็ออกไปคนใหม่ก็เข้ามาโดยที่ผมยังนั่งอยู่ไอ้คนใหม่มาก็โกยโกยโกยก็ถูหน้า ตอนนี้หน้าแม่งมีเล็บขบงอกออกมาแล้ว เวลาไปซาวน่าพวกนี้โคตรเซ็งอะนะไอ้พวกที่มาทีหลังมันชอบชอบมาสาดน้ำอะ เคยเป็นอะเรานั่งอยู่อุณหภูมิคือกูก็ร้อนจะตับแตกอยู่แล้วแม่งชอบมาแล้วไม่ได้ถามมาโชว์พาวโอ้ยไม่ร้อนเลยแล้วก็สาดฟุบเข้าไปฟุบมึงเอานรกมาอีกขุมหนึ่งแล้วกู ห้องที่ผมชอบนี่เป็นห้องข้างๆกันเป็นห้อง steam ไอน้ำ steam ไอน้ำก็คือ มัน ผมไม่รู้เราไปเจอ steam แบบไหนมานะแต่เนี้ยมันจะเป็น มันเป็นหม้ออยู่เลยหนึ่งหม้ออยู่ในห้อง คุณต้องนึกไม่ออกแน่เลยว่ามันยังไงคือมัน this is a หม้อเลยนะ มีรูป ต่อท่อ ต่อกับหม้อมาจากห้องอื่น แล้วมันก็จะมีไอขึ้นมานะ คนที่มาเนี่ยเขาเป็นคนดั้งเดิมเขาก็มีถือถุงพลาสติกเข้ามากันพร้อมกับสมุนไพรที่เขาเชื่อว่ามันเป็นเป็นยา นะใครก็ได้แม่งเอาอะไรมาใส่ก็ได้ เขาเดินเข้ามาก็เด็ดละเด็ด ใบมะกรูดยัดเข้าไปหักหักบี้บี้ยัดเข้าไปยัดเข้าไปพอยัดปุ๊บขมขึ้นมาเลยในห้องมันจะขมขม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  รู้สึกว่าตัวเองเป็นยุงเลยเนี่ยตอนนี้กูเป็นยุงกูคันจมูกมากเลยกูไม่ชอบเลยกูขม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 เขียวเขียวขมขมเขียวเขียวนั่งไม่นานอีกคนนึงมาเอาตะไคร้มาจ้ะตะไคร้ เอาออกมาเอาหินอยู่ที่พื้นทุบบุบ ขดเข้าไปอยู่ในหม้อม้วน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 เข้าไปอืมอ่ะพอตะไคร้มาแล้วแม่งแสบแสบแบบแสบแสบซ่าซ่าแสบแสบซ่าซ่าตัวแสบแสบยิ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 บกระชายก็มี ตีกับข้างฝาแปกแปกบี้กระชายลงไปมะขามเปียกก็มา บอกว่าทำจะให้ผิวลื่นมะขามเปียกก็ใส่มะขามเปียกไปคือที่นี่มึงเอาอะไรมาใส่ก็ได้หรือไง ตกลงตอนกูมาต่อไปกูต้องเอาอะไรมาใส่ด้วยไหม กูเอากุ้งมาลงกับมึงเลยไหม แม่งเอาถ้วยเล็กๆมาตักซุปกินแม่งเลย